คุณไปดูช่องไหนมาไวโอเลตโรมมิ่ง อุ้ยฟอเรน
This is the power of technology.
แตก late game เริ่มอุ้ย late game เริ่มแย่แล้ว
This is the power of technology by which this world measures.
นี่โดนเผา โอ้ โหมีเพื่อนเจ็บ นี่สวยจ้า ไม่สวยแล้ว โอ้โห
This is the power of technology.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที
ลุยด้วยกัน มันเกมจะสุดเกมนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มา
ยังไม่ได้นอน
อะไรลงมานะ รีแลงเกม <coughs> เกมแรก
Yuck! How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
เกมแรกแรงสองศูนย์สองสี่ เอส หนึ่ง เฮ้ย ไวโอโลม ไปดูช่องไหนมา คุณไปดูช่องไหนมาไวโอเลตโรมมิ่ง
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
โอ้มันสาม carry อะไวโอมอเลน สลิม มอเลนป่ายังเข้าใจได้นะ แต่ไวโอโลมนี่ อย่า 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 อย่าหาทำ แต่ไม่ใช่แพ้มานี่ เศร้าเลยนะ ฉี่กับฟอเรน แน่มัน เดินตามป่าเลยนะ
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
เราเดินโซนเช็คแมปไว้
Acceleration online.
ไม่เอาไม่เอา
กำลังไป
โอ้โห
Resistance Army? They're nothing more than a mob.
โจมตี Abyssal Dragon
Offensive and defensive systems activated.
โอ้โหแรง
My prosthetics are greatly empowered.
ยังไม่สี่อ่ะ อือหือสวย
Sword Ring!
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี
จะว่าไป late game นี่ไว้ใจไม่ได้นะเนี่ย มันมีมอร์เลนนะ มอร์เลนสลิมสลิมปะยังไม่ได้ไปหาแวนเลย อุ้ยฟอร์เรน
This is the power of technology.
แตก
You should feel honored to be defeated by my
เขามี late สลิมกับมอร์เลน
body.
แล้วก็ยุ้ยแบบเผลอๆนี่วูบเลยนะ
Acceleration online. Offensive and defensive systems activated.
ยิงยิงสบายใจเลยไหม
Sword Prosthetics are greatly empowered. Sword Ring!
เอ้ยเอ้ย นี่ไง ห
Offensive and defensive systems activated.
มูมันถึกว่ะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เอ้าแวนเราโหดมาก แวนต้นเกม
Sword Ring!
ถ้าไปเลทนี่แบบไว้ใจไม่ได้นะ เอ้ย สวยแล้ว ถอยมาก่อน สวยแล้วเออ
ถอย
สวย
The Alloy Company is waiting for me.
ถ้าเราฟิกโหลดนี่ น่าจะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
น่าจะสลบเหมือด เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ไปหาแวนเลยอะ
Acceleration online.
อืด
Technology, power, Shadow Great Sword!
โมเรน เลือดเหลือน้อยแล้ว
กลับเถอะพี่น้อง
The Alloy The Alloy Company is
ไปโอโลมิง
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอาไหม เอาไหม ไม่เป็นติเหรอโอ้ย บุ้ง สวย
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
อะไรวะแป๊บ ไปไวโอโรมมิ่ง มากับสลิม
Ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย กำลังไป
ไปการป้อมก่อน
Down. Your team has destroyed a tower.
แวนเราโดนชัดดาว ไอเทมโรมมิ่งใหม่นะ ออกตามีประโยชน์ มันมีประโยชน์หลายอย่างอยู่นะตา
โจมตี สลิมดูแลป้อมโจมตีฝากฝากดูแลป้อมด้วย
Acceleration online.
เลนดักระวังด้วย
I built the Alloy Company.
กำลังไปช่วย
I turned it into a technological empire.
กำลังไป
โจมตี โมเรน
กำลังไป
Yuck. How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
โจมตี ฟลอเรนติโนเลนดักของเราถูกโจมตี
โจมตี ไม่ได้โจมตีสักที
Sword Rush!
โจมตี ยูเอ
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
โอ้ โห กดตาให้มันสโลว์นิดนึง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยดีดอกไม่โดนเมื่อกี้
Dragon has been defeated.
ตามันเปิดตาแล้วมันก็เผาด้วย แล้วก็
ฉันจะไปเลนมังกร
Aesthetics are greatly empowered.
สโลว์ แล้วก็มี damage damage เป็นเผาหกวิ เอ้ย เผาหกเปอร์เซ็นต์ สี่วิ อันแน่ วาร์ปยั่ว วาร์ปยั่วยั่ว
Acceleration online!
โจมตีมังกรที
จะว่าไปยิ่ง
Resistance.
late เราจะ ยิ่งเล่นยากนะขนาดเป็นไวโอโลไหม
Nothing more than a mob.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
This is the power of technology!
โอ้โห ขนาดสองรุม
โจมตี ฟลอเรนติโน
ตามมาโหลดไวดีว่ะ สี่สิบห้าวิ
ป้อมเลนกลางของเรา
I built the Alloy Company.
ถูกโจมตี
I turned it into a technological empire.
โจมตี
ไม่ทันนั่นนั่นนั่น
Offensive and defensive systems activated.
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
โจมตี ขอป้อมก่อนละกัน
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว โจมตี Dark Slayer ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องใช้ดาร์กช่วยดันบ้าง
My prosthetics are
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
ขอหน่อย ขอหน่อย ตอดเลือดไปก่อนก็ยังดีนะ
Your team has destroyed a tower.
กดตาไปด้วยเมื่อกี้
เลนมังกรระวังด้วย ถอย
มันไปแววเหรอ โอ้โห ฟาเรน
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
เรามีเพื่อน ให้ ขอบคุณครับ
An enemy has been defeated.
หลอกให้ลำหนึ่งหนึ่งสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ฟอเรน
Acceleration online!
หนึ่งหนึ่งเรา
This is the power of technology!
สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ยังฟิกหนีเฉย
Your team has destroyed a tower.
เลือดของฉันเหลือน้อย
ขอป้อมไปก่อน
An ally has been defeated.
นั่นไง
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวสลิมกับมอเรนแผงเล็ดนี่
ช่วยด้วย
จะเล่นกันยากนะ ช่วยด้วย โอ้
Has destroyed a tower.
ย โอ้ย
An ally has been
โอ้ย
ถอย
defeated.
ถอยเถอะ
ขอโทษด้วย
The Alloy Company is waiting for me.
ไป
กำลัง ไป
Resistance Army? They're nothing more than a mob.
ตังมันน้อยจริงว่ะ ผมวิ่งแพทใหม่ <coughs>
Acceleration online! I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
โจมตี
หืม ต้องไปปิดวะเนี่ย
โมเรน
มอเรน
เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
กดเผาด้วย โอ้ ไม่ดีแล้วแหละ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ไม่ดีแล้วแหละ
An ally has been defeated.
ฉีปิด อืม จะลืมจะวาร์ป จะช่วยฉีก่อน
Sword Rush!
มาได้แล้ว มาได้แล้ว เออ
Shadow Great Sword!
ไม่ดีแล้วแหละ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Enemy double kill.
ขอนั่นแหละ
Shut down.
สลิมมันฟรีกันไปเมื่อกี้
Your tower has been destroyed.
Evil Bannon.
late game เริ่ม อุ้ย
Sword Rush!
late game เริ่มแย่แล้ว
Is the power of
นี่โดนเผา
Enemy has been defeated.
technology.
โดน slow โดนทั้งตา โดนทั้ง slow โดนทั้งเผา ของดีจริงๆ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โดน nerf แน่ๆ
โจมตี Dark Slayer
I turned it into a technological empire.
ถอย
ฉีทำดี ฉีมันแก้ทางฟอร์เรนนะ โอ้โห
Offensive and defensive systems activated.
Shut down. Double kill.
มา
Shadow Great Sword!
เหลือสองตัวนี้
Sword Ring!
มีคนตามไหม ถ้ามีคนตามมาได้อยู่
ระวัง Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
Offensive and defensive systems
โอ้โห ถ้ามันได้ก๊อตนี่
ตัว
เป็นเรื่องนะจ๊ะ
Acceleration.
มันมีตัวแทงให้ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีตัวแทง แครี่สาม ฟอร์เรนกับยุ้ย
Sword Rush!
โจมตี
เสี่ยงเหมือนกันเนี่ย นั่นไง ใครว่าแวน แวนหลอยอยู่ใช่ไหม เออ
An ally has been defeated.
ถ้าเสียดาร์กอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะ เฮ้ย ตกใจหมด
ถอย ถอย
โอ้ยไม่โดน ทำดีแล้ว ไอ้
ถอย
คิกซี่ เราต้องรอ
ถอย
Offensive and defensive systems activated.
หมาม่วงก่อนนะ ถ้าคิกซี่
กำลังรอเกิด
ฟิกยกโดนเมื่อกี้ เกมเปลี่ยนเลย รอหมาม่วงเดินก่อน
Yuck. How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well? Sword Ring!
โอ้โห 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 ยิง อ้าว
An ally has been defeated.
อ้า ว
You have been defeated.
อ้าว ยังไงเนี่ย แพ้หรือเปล่า โอ้โห เกือบตาย อุ้ย แลกกันด้วย damage ล้วนๆ แลกกันด้วย damage เรียบร้อย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เราได้ dark เรายังอยู่ อ้าว creep มันเข้า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แย่เวล
Your tower has been destroyed.
มันเออ มันเหลือนิดเดียวนะเออ
Has been defeated. Double kill.
ชี้ทำดิ ไปจะเกิดแล้ว <laughs> แอบเสียวว่าบ้านจะแตกนะเมื่อกี้
Evalbanen.
ถ้าเราไม่มีหมาม่วงค้ำเราจะแย่เลย
Been defeated.
ฟาเลนตาย
Acceleration online. Offensive and defensive systems
ไปไปไปตัวขอตัวนี้กัน
รวมตัว
ไป
กำลังไป
ฟาเลนมันเพิ่งตายแล้วเนี่ย กำลังไป
กำลังไป
<coughs> ทีมต้องการแท้ง
Technology, power, and money are the standards by which
โอ้โหมีเพื่อนเจ็บ นี่สวยจ้า
Defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่สวยแล้ว
ถอย
ทีมต้องการแท้ง อืม
ถอย ถอย
อือหือไอ้ carry มหาภัย เดินเงินสนุกสนานเลยนะ โอ้โห
This is the power of
Ally has been defeated. Ultimate. Shut down.
โอ้โห
Has been defeated. Double kill.
สุดท้ายก็โดนแวนอยู่ดี
Triple kill.
Empire.
เต้นยั่วๆเกมแรกแรง ยังจับทางไม่ค่อยถูก
Developing prosthetics is the direction of human progress.